มุมแดงนี่ตีอย่างเดียวเลยนะครับส่วนมุมน้ำเงินครับคนนี้สุดยอดฝีมือครับเคยมีแชมเปี้ยนคาดเอวมาแล้ว3เส้นนะครับในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวท130 ปอนด์ครับเสียงปรบมือให้กับนักสู้จากโคราชครับหนึ่งอุบล อ.อัจฉริยะ เป็นจอมฝีมือที่หาตัวจับยากอีกคนหนึ่งเลยนะครับกางเกงสีแดงนี่ประเภทบูแหลกครับส่วนน้ำเงินนี่สมองมวย IQ มวยนี่เหลือกินเหลือใช้เลยคุณกุ้ย
นะบูกับบุญวันนี้ครับใครจะคว้าชัยไปติดตามกันเลยครับ
คู่นี้นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปราจีนนะครับ แล้วก็ฝ่ายน้ำเงินครับหนึ่งอุบลออัจฉริยะครับ
มาถึงคู่ที่2ของรายการครับ นักมวยมุมแดงครับเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปลาจีนครับนักชกวัย 23 ปีจากจังหวัดศรีสะเกษครับ ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจารุวรรณโดยมีคุณแชมป์สจารุวรรณเป็นเทรนเนอร์ครับก็มีสจโต้งปลาจีนกับสจจอยปลาจีนครับเป็นผู้สนับสนุนครับ ฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนยอดศิลาช.5 พยัคฆ์แล้วก็ชนะคะแนน แพ้น็อกสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมครับแล้วก็ชนะน็อกสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์ครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับ นักชกวัย 25 ปี จากนครราชสีมาครับ ทางด้านหนึ่งอุบลออัจฉริยะครับ ฟอร์มหลังก็มีแพ้น็อกสมิงเดชครับชนะน็อกสองคม
เคยไปต่อยชนะ ดาวิดรินจากกัมพูชานะครับที่ไอคอนสยามแล้วก็ครั้งสุดท้ายนี่ชนะ2คมชนะน็อกด้วยนะครับ สำหรับหนึ่งอุบลออัจฉริยะ เมื่อกี้อย่างที่เรียนนะครับว่าเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปราจีน เป็นมวยบู๊ล้างผลาญนะครับเนี่ยฮะกางเกงแดงหนึ่งอุบลนี่เป็นมวยฉลาดหลักแหลมบู๊กับบุญนะครับ
เรียกว่า IQ 180 ครับ
<laughs> สงสัยต้องไปเรียนหนังสือด้วยนะฮะ
ครับผม
กรรมการนะครับคุณกุ้ยช่ายครับ
ครับสำหรับคู่ที่2นะครับกรรมการได้แก่กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับบนเวทีเลยนะฮะส่วนให้คะแนน3ท่านนะครับอาจารย์สายันเรือนเลืองครับปรวัติแขกสินธรและอารันนุชกลางครับวันนี้นี่โอ้บรรยากาศดีจริงๆนะครับอากาศเย็นๆแบบนี้ครับก็เดินทางมาได้นะครับที่สมาคมชาวปักใต้ครับแม่ตอนนี้นี่มวยกำลังเข้มข้นเลยนะ เดินทางมาถึงคู่ที่2แล้วนะครับ
ต้อง ชมฟรีด้วยแล้วก็มีอาหารรับประทานเนี่ย รายรอบเวทีเลยทีเดียวนะครับ แล้วคู่นี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับถ้าใครชนะน็อกมีเงินอัดฉีดให้ 30,000 บาทครับ
ครับจากคุณเบสชะอวดครับ เรียกว่าพร้อมจ่ายครับขอให้น็อกอย่างเดียวครับ ทั้งน็อกทั้งแตกหรือว่าชนะก่อนครบยกนี่มีแจก 30,000 บาทแน่นอนครับ
ครับต้องขอขอบคุณนะครับพลตำรวจเอกสุนทรสายขวัญนะครับอดีตนายกสมาคมชาวปากใต้นะครับพลตำรวจโทดร.กิรินอินแก้วนะครับที่ปรึกษานายกสมาคม รวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับบิ๊กโจ๊กของเรานะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับรองผบ.ตร.แล้วก็นายกสมาคมชาวปากใต้นะครับท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ครับเป็นประธานอำนวยจัดการแข่งขันวันนี้ครับที่ทำให้เราทุกคนได้รวมตัวกันที่นี่นะครับในศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดสมาคมชาวปากใต้สามัคคีครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับก็ขอบคุณนะฮะผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยครับตอนนี้นี่บิ๊กโจ๊กมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ ดูสัดส่วนกันหน่อยครับพี่น้อยครับเป็นไงบ้างคู่นี้
ครับผมก็ส่วนสูงนี่ถือว่า หนึ่งอุบลนี้ได้เปรียบ1เซนติเมตรครับสูง177เซนติเมตรครับ
แหมแต่สถิติสิครับ
เพชรรุ่งเรือง 176ครับ
กลายเป็น เพชรรุ่งเรืองนะครับสถิติดีกว่าครับ
นี่ครับก็สำหรับมุมน้ำเงินนะครับ ก็มาถอดมงคลกันครับผู้หลักผู้ใหญ่ฮะ นี่ฮะโฉมหน้าของหนึ่งอุบล ออัจฉริยะนะครับ
ครับมวยบุญนะครับ มวย IQ สูงนะครับ ขณะที่เพชรรุ่งเรืองนี่ ก็ นี่ครับคนนี้เป็นมวยบู๊ล้างผลาญนะครับ หนุ่มศรีสะเกษ
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับบริษัท JM Global Group จำกัดมหาชนนะครับบริษัท Toyota K Motor จำกัดผู้จำหน่าย Toyota โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับบริษัทมวยเด็ด789จำกัดครับบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดครับสำหรับมวยนัดนี้ครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าหากขาดผู้สนับสนุนนะครับโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับโกเดะพรัญชัยเสียหนึ่งสิงห์มาวินเสียไกลวอจักรวุฒินะครับผู้การแมนออัจฉริยะพี่เปิ้ลนครรวมไปถึงสจโต้งบาจีด้วยครับเอาแล้วครับคู่นี้บูกับบุญครับเป็นไงฮะ
ครับ เพชรรุ่งเรืองซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็หนึ่งอุบลกำลังต่อยนะครับฮุกขวาเข้าไปเมื่อกี้ยังไม่เข้าครับ
ครับผมเพชรรุ่งเรืองนั้นเดินหน้าเข้าไปหาครับพยายามทำเปิดเกมเข้าไปหาก่อน ก็เรียกว่ามั่นใจสุดขีดครับฟิตซ้อมอยู่ที่ศรีสะเกษครับ ฟอร์มหลังนี่ระยะหลังก็ชนะมาตลอดครับ เมื่อสักครู่นี้ก็มีบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์ครับโดยคุณวิเชียร สุภพงษ์โรจน์บริจาค 100,000 บาทครับน้าติงครับ
โอ้โห
โอ้นี่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผม
100,000 บาทนี่ก็ให้การกุศลนะครับสำหรับสมาคมชาวปากใต้
ใช่ครับ
ก็วัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อปรับภูมิทัศน์นะครับรวมไปถึงใช้เพื่อสาธารณกุศลต่างๆนะครับเพราะว่าสมาคมชาวปากใต้เนี่ยนะฮะที่ตรงนี้นะฮะสร้างขึ้นมา30 ปีแล้วครับแต่ว่าสมาคมเนี่ยตั้งมา90
ครับผม
ปีแล้วนะครับ
ครับผมก็
ก็นายกสมาคมคนล่าสุดเนี่ยก็พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานี่แหละครับ ปีก่อนเนี่ยจัดงานวันศาสตร์เดือน10ไปฮะยิ่งใหญ่แฟนมวย ชาวใต้ครับนะก็มากันเพียบเลยนะ
ก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวปากใต้นะครับ
ครับ
ที่เข้ามาทำมาหากินมาอยู่ที่กรุงเทพหรืออยู่ในภาคกลางนะครับ
ครับผมเป็นที่ช่วยเหลือแล้วก็คอย ช่วยเหลือเวลาเดือดร้อนนะครับ ทำให้มีการกุศลในครั้งนี้เกิดขึ้นมาก็เรียกว่าได้รับแรงใจจาก แฟนมวยทั่วประเทศครับ
ใช่แล้วครับก็ไม่ทิ้งกันนะครับมาดูมวยกันต่อแล้วครับเพชรรุ่งเรืองกางเกงแดงขวามือนะครับหนึ่งอุบลซ้ายมือท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับผม
นี่แหละครับแหมก็ยังดูจังหวะนะครับยังศึกษาเกมกันอยู่ สำหรับเพชรรุ่งเรืองเนี่ยฟอร์มหลังเนี่ยนะฮะก็ไปต่อยในรายการใหญ่เลยครับราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ครับแต่ว่าได้รองแชมป์มาถือว่าทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมครับเจอกับนักมวยต่างชาติเดี๋ยวโหสู้สนุกมากๆเลยนะครับทุกไฟต์เลย
ครับผม
ขณะที่ดึงอุบลเนี่ยเขาเคยสร้างประวัติศาสตร์นะครับ3แชมป์3ไฟต์ฮะโอ้โห
ครับ
แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็เริ่มพัฒนาฟอร์มตัวเองขึ้นมาครับ
ก็เรียกว่าโตเต็มวัยครับหนึ่งอุบล ร่างกายโตขึ้นมาครับพร้อมกับฟอร์มที่เรียกว่าคงเส้นคงวาครับ วันนี้ก็เป็นคู่หนึ่งครับคู่ที่สองนี่ถือว่าเป็นมวยที่ อาวุธใกล้เคียงกันครับ รูปร่างในสูง177กับ176ครับน้าติง
ครับห่างกันแค่เซนเดียว
บาดหัวตัวเท่าครับ
ใช่มันไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเอามาแล้วครับแม่เพชรรุ่งเรืองขยับเข้ามาหาเนี่ยหนึ่งอุบลเนี่ยเป็นมวยรอจังหวะบวกจังหวะสองนะครับเนี่ยครับฮุกซ้าย
แหมดูครับพยายามที่จะใช้ความหลากหลายมากขึ้นเลยครับ มีหมัดด้วยครับ ขยับเดินครับตอนนี้เพชรรุ่งเรืองก็พยายามตัดเวทีอยู่ครับ ปกติเนี่ยต่อย3ยกก็เดินเลยนะฮะ
ปิดมุมไม่ให้หนึ่งอุบล ถอยไปมากกว่านี้แหละครับเพชรรุ่งเรืองเตะ
นี่ครับเรียกว่าต่อย3ยกมาก็ถนัดกับเกมที่ค่อนข้างเปิดเข้ามาหาครับเอาแล้วหมดยกที่1ครับพักสักครู่ครับ
โตโยต้ามวยเด็ด789จากทีมงานคนรักมวยถึงแฟนมวยทุกคน
สะใจมวยไทยตัวจริง
ลำดับแรกนะครับ ลำดับแรกดร.ประวิตรใจห้าวนะครับมา 50,000 บาท วงกฎครับเรียนเชิญครับ จะ
นะก็
ตรง นะครับผู้สนับสนุนให้ศึกใหญ่ใน ขอบพระคุณบิ๊กโจ๊กครับขอบพระคุณพี่พิมิตรนครนะครับเรียนเชิญติดตามต่อบนเวทีครับ
เอาครับตามมาต่อเลยครับสำหรับยกที่2นะครับคู่นี้นะก็เป็นการเจอของเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปราจีนครับกับหนึ่งอุบลออัจฉริยะนะครับทั้งคู่ก็ยังศึกษาฟอร์มกันอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรมากครับตอนนี้แหมเกือบโดนเหมือนกันนะครับแหมง้างแข้งเข้าไป
ครับ ยังคงเดินหน้าต่อครับค่อยๆเดินครับทางด้านเพชรรุ่งเรืองมั่นใจมาจากศรีสะเกษครับ พยายามเดินคืบหน้าเข้าไปหา ครับ วางแข้งซ้ายเข้ามาครับ คำทางไปเรื่อยครับทางด้านเพชรรุ่งเรือง ส่วนหนึ่งอุบลนี่ยังใจเย็นครับวางแข้งขวามายังไม่เข้าเป้าครับ
ก็ต้องดูจังหวะนะครับ เอาแล้วครับจิ้มแล้วครับจิ้มขวาครับหนึ่งอุบล
แหมถือว่าต่อยสวยเลยนะครับหมัดนี้ครับ พยายามที่จะใช้ความเร็วเล่นงานเพชรรุ่งเรืองเลยครับ หนึ่งอุบลนี่ตาดโอ้โหนี่ฮะศอกซ้ายครับเต็มๆเหมือนกันครับมีเข่าตามมาด้วย
มีเสียบเข่าอีกแล้วครับหนึ่งอุบล
เอาละครับเริ่มจะเห็นความดุเดือดครับเอาละครับเตะขวามาหนึ่งอุบลพยายามวางแข้งขวาครับอาวุธถนัดครับ เพชรรุ่งเรืองโดนเข้าไปนี่ยังนิ่งๆครับเก็บอาการได้ครับ
ก็ต้องดูแล้วครับหนึ่งอุบลนี่รอจังหวะบวกดีเหลือเกิน
เข้มข้นแล้วนะครับตอนนี้สำหรับศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับก็ทุกวันเสาร์นะครับแต่ว่าสำหรับโปรแกรมในเดือนหน้าครับ ในศึกมวยมันสนั่นเมืองครับก็ไปจัดกันที่เมืองอุทัยเลยครับวันที่14 กุมภาพันธ์คู่เอกเนี่ยโอ้โหกุหลาบดำครับเจอกับหลังขาวฮะ เมื่อคืนเนี่ยกุหลาบดำก็เพิ่งชนะแสงมณีมานะครับก็ติดตามได้ครับเป็นโปรแกรมใหญ่ของทางเพชรยินดีครับในเดือนหน้าครับเอาครับ เพชรรุ่งเรืองครับพยายามที่จะเดินเตะขาบ้างครับนี่ฮะหมัดถือว่าปั้นไปจากค่ายเลยนะครับน้าติงครับ
โอ้โหปั้นมานะครับหมัดขวานะครับหมัดขวาหนึ่งอุบลแล้วก็เตะสูงด้วยครับ
ครับผมก็ประมาทไม่ได้ครับเพชรรุ่งเรืองเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ครับต้องป้องกัน แล้วหมดยกที่2ครับ
ไฟเตอร์